ครั้งที่ เก้าสิบเอ็ด
สัมปชัญญะบัพพะ ในมหาสติปัฏฐานสูตร ทีฆนิกายมหาวรรค ซึ่งมีข้อความว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่ง ภิกษุย่อมทำความรู้สึกตัวในการก้าว ในการถอย ในการแล ในการเหลียว ในการคู่เข้า ในการเหยียดออก ในการทรงผ้าสังฆาติ บาตรและจีวร ในการฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม ในการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ ย่อมทำความรู้สึกตัวในการเดิน การยืน การนั่ง การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง ดังพรรณนามาชนี้ ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกาย ในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมะคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมในกายบ้าง ย่อมอยู่ อีกอย่างหนึ่ง สติของเธอที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ดูกระภิกษุทั้งหลาย อย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ จบสัมปชัญญะบัพพะ ในอิริยาปถะบัพพะก็ดี ในสัมปชัญญะบัพพะก็ดี กายมีอยู่ ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นกาย ไม่ว่าจะเป็นเวทนา ไม่ว่าจะเป็นจิต ไม่ว่าจะเป็นธรรมะใดๆทั้งสิ้น ก็เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น แล้วปัญญารู้ชัดตามความเป็นจริง ไม่ควรจะหลงลืมสติ ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏที่กาย ในขณะที่ยืน เดิน นั่งนอน เป็นอิริยาปถบัพพะ ในขณะที่เคลื่อนไหว เหยียดคู้ พูด นิ่ง ก็เป็นสัมปชัญญะบัพพะ ไม่ควรจะหลงลืมสติ ในขณะที่ ก้าว ในขณะที่ถอย ในการแล ในการเหลียว ในการคู่เข้า ในการเหยียดออก ไม่ว่าจะกระทำกิจการงานใดๆ ในชีวิตประจำวัน ก็จะต้องมีนั่งนอนยืนเดิน มีแล มีเหลียว มี คู้มีเหยียด มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ
คุณถามว่า เป็นธรรมนามคือความเกิดขึ้นในกายบ้างครับ
คำถามมีว่าเห็นกายในกายนั้นคือเห็นอย่างไร แล้วเห็นธรรมคือเกิดขึ้นและเสื่อมไปในกายนั้นเห็นอย่างไร เวลาที่สติระลึกที่กาย ก็จะมีลักษณะของรูปที่ปรากฏที่กาย ไม่ใช่ตัวตนจึงชื่อว่าเห็นกายในกาย ไม่ใช่เห็นตัวตนในกาย รูปที่ปรากฏนั้นเป็นกาย เห็นที่ไหนก็เห็นที่รูปนั้นคือที่กายนั้น ลักษณะนั้นว่าลักษณะนั้นไม่ใช่ตัวตน ที่ว่าเห็นความเกิดขึ้นแล้วก็ความเสื่อมไป ถ้ามีสติระลึกรู้ที่รูปนั้น รูปนั้นเกิดแล้วก็เสื่อมไป ทุกรูปไม่มีรูปไหนที่ตั้งอยู่ได้เลย ขอกล่าวถึงในวิภังคปกรณ์ ฌานวิภังค์ ซึ่งก็ได้แสดงความหมายของสัมปชัญญะคือการรู้ชัดไว้ มีข้อความว่า ก็ภิกษุเป็นผู้รู้ชัดอยู่โดยปกติ ในการก้าวไปข้างหน้าและถอยกลับมาข้างหลัง เป็นผู้รู้ชัดอยู่โดยปกติ ในการแลดูข้างหน้าและเหลียวดูข้างซ้ายข้างขวา เป็นผู้รู้ชัดอยู่โดยปกติ ในการคู่อวัยวะเข้าและเหยียดอวัยวะออก เป็นผู้รู้ชัดอยู่โดยปกติในการทรงผ้าสังฆาติ บาตรและจีวร เป็นผู้รู้ชัดอยู่โดยปกติในการกิน ดื่ม เคี้ยว และลิ้มรส เป็นผู้รู้ชัดอยู่โดยปกติ ในการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เป็นผู้รู้ชัดอยู่โดยปกติ ในการเดิน ยืน นั่ง หลับ ตื่น พูด และนิ่ง เป็นอย่างไร ภิกษุในศาสนานี้มีสติสัมปชัญญะก้าวไปข้างหน้า มีสติสัมปชัญญะถอยกลับมาข้างหลัง มีสติสัมปชัญญะแลดูข้างหน้า มีสติสัมปชัญญะเหลียวดูข้างซ้ายข้างขวา มีสติสัมปชัญญะคู่อวัยวะเข้า มีสติสัมปชัญญะเหยียดอวัยวะออก มีสติสัมปชัญญะในการทรงผ้าสังฆาติ บาตรและจีวร มีสติสัมปชัญญะในการกิน ดื่ม เคี้ยว และลิ้มรส มีสติสัมปชัญญะในการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ มีสติสัมปชัญญะในการเดิน ยืน นั่ง หลับ ตื่น พูด และนิ่ง ในบทเหล่านั้น บทว่ามีสติ มีอธิบายว่าสติเป็นไฉน เวลาที่เจริญสติ ถ้าไม่รู้ว่าสติมีลักษณะอย่างไร อาจจะเป็นการจดจ้องเป็นการต้องการ แต่ไม่ใช่เป็นสภาพของสติ เพราะฉะนั้นข้อความในวิภังคปกรณ์ชานวิภังค์มีว่า ในบทเหล่านั้นบทว่ามีสติ มีอธิบายว่าสติเป็นไฉนเพื่อจะให้แยกถึงความต่างกันของสติกับสมาธิ สติคือความตามระลึก ความหวนระลึก สติ คือกิริยาที่ระลึก ความทรงจำ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่ลืม สติ สตินทรีย์ สติพละ สัมมาสติ อันใด นี้เรียกว่าสติ บทว่ามีสัมปชัญญะ มีอธิบายว่า สัมปชัญญะเป็นไฉน ปัญญากิริยาที่รู้ชัด ความวิจัย ความเลือกสรร ความวิจัยธรรมะ ความกำหนดหมาย ความเข้าไปกำหนดเฉพาะ ภาวะที่รู้ ภาวะที่ฉลาด ภาวะที่รู้ละเอียด ความรู้แจ่มแจ้ง ความค้นคิด ความใคร่ครวญ ปัญญาเหมือนแผ่นดิน ปัญญาเครื่องทำลายกิเลส ปัญญาเป็นเครื่องนำทาง ความเห็นแจ้ง ความรู้ชัด ปัญญาเหมือนประตัก ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ปัญญาเหมือนสัตรา ปัญญาเหมือนปราสาท ความสว่างคือปัญญา แสงสว่างคือปัญญา ปัญญาเหมือนประทีป ปัญญาเหมือนดวงแก้ว ความไม่หลง ความวิจัยธรรมะ สัมมาทิฏฐิอันใด นี้เรียกว่า สัมปชัญญะ ภิกษุเป็นผู้เข้าไปถึงแล้ว และประกอบด้วยสติสัมปชัญญะนี้ ด้วยประการละชนี้ ด้วยการปฏิบัติอย่างนี้ ภิกษุชื่อว่ามีสติสัมปชัญญะ ก้าวไปข้างหน้า ถอยกลับมาข้างหลัง แลดูข้างหน้า เหลียวดูข้างซ้ายข้างขวา ข้อความต่อไปก็เหมือนกับที่กล่าวแล้ว ข้อความที่ว่า สติเป็นไฉน พยัญชนะมีว่า สติ ความตามระลึก ถ้าใช้คำว่า ความตามระลึก ก็หมายความถึงตามระลึกสิ่งที่เกิดแล้วปรากฏ ไม่ใช่หวังสิ่งข้างหน้าที่ยังไม่เกิดแล้วจะทำขึ้น ถ้าเป็นสิ่งข้างหน้าที่ยังไม่เกิดแต่จะทำให้เกิด อย่างนั้นจะชื่อว่าตามระลึกได้ไหมคะ ถ้าสิ่งนั้นยังไม่เกิดแต่จะทำให้เกิดขึ้นเพื่อจะให้รู้ อย่างนั้นจะไม่ตรงกับบทพยัญชนะที่ว่าสติคือความตามระลึก ตามระลึกต้องหมายความว่าสิ่งนั้นเกิดแล้ว ปรากฏ สติตามระลึกถึงสิ่งที่เกิดแล้วปรากฏในขณะนั้น จึงชื่อว่าตามระลึก ถ้าจะไปทำให้เกิดเพื่อจะรู้ นั่นไม่ใช่การตามระลึก แต่การตามระลึกคือขณะนี้มีเห็นไหมคะ มีเกิดแล้ว มีได้ยินไหมคะ มี กำลังได้ยินปรากฏ ตามระลึก สติคือความตามระลึก ความหวนระลึก นี่ก็โดยอรรถะเดียวกัน เวลานี้กำลังเห็นกำลังได้ยินกำลังคิดนึก หวนระลึกถึงสภาพเห็นที่กำลังเห็นในขณะนี้ หรือกำลังคิดนึก หวนระลึกถึงลักษณะที่กำลังคิดกำลังนึกในขณะนี้ สติกิริยาที่ระลึก ไม่ใช่ตัวตน เพราะว่าสติคือกิริยาที่ระลึก ความทรงจำ ความไม่เลื่อนลอย ความไม่ลืม นี่เป็นลักษณะของสติ หรือว่าสติก็ดี สตินทรีย์ สติพละ สัมมาสติอันใด นี้เรียกว่าสติ สำหรับปัญญานั้นก็คือกิริยาที่รู้ชัด ความวิจัย ถ้าไม่วิจัยคือไม่พิจารณาธรรมะ จะรู้ได้ไหมคะว่าขณะนั้นเป็นสภาพของนามหรือว่าเป็นสภาพของรูป ซึ่งปัญญาจะต้องวิจัยคือพิจารณารู้ความต่างกันของนามและรูป เพราะฉะนั้นสัมปชัญญะมีความหมายสองอย่าง สัมปชัญญะบัพพะคือการรู้สึกตัวในขณะที่เคลื่อนไหวเหยียดคู้ กินดื่มเคี้ยว กับสัมปชัญญะที่เป็นปัญญา กิริยาที่รู้ชัด ความวิจัย ความเลือกสรร ความวิจัยธรรมะ ความกำหนดหมายลักษณะของนามและรูป ภาวะที่ฉลาด ภาวะที่รู้ละเอียด คือทางตาก็มีนามกับรูป ปัญญารู้เป็นภาวะที่รู้ละเอียด คือรู้ความต่างกันของนามและรูปทางตา รู้ความต่างกันของนามและรูปทางหู รู้ความต่างกันของนามและรูปทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ความรู้แจ่มแจ้ง นั่นก็เป็นลักษณะของปัญญา ความค้นคิด จนกว่าจะรู้ชัด เวลานี้ได้ยิน สติระลึกได้ ตามระลึกในขณะที่กำลังได้ยิน ถ้าไม่ค้นคิดจะรู้ชัดไหมคะว่าลักษณะนี้นาม หรือว่าลักษณะนั้นรูป ไม่มีทางที่จะรู้ชัดได้เลย แต่ที่จะรู้ชัดได้ นั่นก็เป็นเรื่องของปัญญาที่จะต้องเป็นลักษณะที่ค้นคิด เป็นความใคร่ครวญ ปัญญาเหมือนแผ่นดิน หนักแน่น ไม่เปลี่ยน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลน เพราะเหตุว่ารู้ชัด ปัญญาเครื่องทำลายกิเลส ปัญญาเป็นเครื่องนำทาง เป็นความเห็นแจ้ง เมื่อรู้ลักษณะของนามได้ยิน รู้ลักษณะของเสียง เห็นแจ้งแล้วก็ไม่สงสัย ว่านี่เป็นนามหรือว่านั่นเป็นรูป จะหมดความสงสัยเพราะว่ามีความรู้แจ้ง เป็นความรู้ชัด ปัญญาเหมือนประตัก ปัญญาปัญญินทรีย์ ปัญญาพละ ปัญญาเหมือนสัตรา ปัญญาเหมือนปราสาท ความสว่างคือปัญญา แสงสว่างคือปัญญา ปัญญาเหมือนประทีป ปัญญาเหมือนดวงแก้ว ความไม่หลง ความวิจัยธรรมะ สัมมาทิฏฐิอันใด นี้เรียกว่าสัมปชัญญะ มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ขอตอบปัญหาของท่านผู้ฟังจากบ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง ถนนวิสุทธิกษัตริย์ ที่ว่าขณะที่มีสติระลึกรู้ทันลักษณะของสิ่งที่ปรากฏแต่ละทาง เช่นระลึกรู้ลักษณะของเสียง ถ้าเสียงสิ้นลงไป นามที่ได้ยินก็ดับพร้อมกัน เช่นนี้จะใช่เห็นรูปนามดับหรือไม่ จะสังเกตได้ว่าโดยลักษณะของการถามนี้ มุ่งที่การเกิดดับมากกว่าการรู้ลักษณะของนามและรูป คงจะต้องการประจักษ์การเกิดดับของนามและรูปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่ควรจะคำนึงถึงเลย รู้นามและรูปอะไรบ้างแล้ว กำลังมีความริษยาสักนิดหนึ่งเกิดขึ้น มีความมานะทนงตนเกิดขึ้นในลาภบ้างในยศบ้าง ในวิชาความรู้บ้าง เป็นแต่เพียงลักษณะของนามและรูปจริงๆทุกขณะที่สติระลึกได้ อย่าเพิ่งไปไกลถึงกับจะประจักษ์การเกิดดับของนามและรูป เพราะเหตุว่านั่นเป็นปัญญาที่สมบูรณ์ถึงขั้นอุทยัพพยญาณ ซึ่งการเจริญปัญญา ปัญญาจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นลำดับขั้น ขณะนี้นามรูปเกิดดับอยู่แล้วตลอดเวลา ไม่มีใครบังคับบัญชาได้เลย แต่ว่าปัญญาจะต้องรู้ชัดขึ้น รู้มากขึ้น ละคลายมากขึ้น แล้วถึงจะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไปของนามและรูปได้ คำถามที่ว่าขณะที่มีสติระลึกรู้อยู่ที่รูปนามคือลักษณะที่กำลังปรากฏนั้น เป็นการประชุมคือเกิดแต่ผัสสะระหว่างอายตนะภายนอกและภายในเท่านั้นใช่หรือไม่คะ รู้อายตนะรู้ยังไง รู้โดยการศึกษาโดยการฟัง หรือว่ารู้ในขณะที่สภาพนั้นปรากฏเป็นลักษณะของอายตนะ และที่ว่าขณะที่มีสติระลึกรู้อยู่ที่รูปนาม คือลักษณะที่ปรากฏนั้น เป็นการประชุมคือเกิดแต่ผัสสะระหว่างอายตนะภายนอกและภายในเท่านั้น ผัสสะรู้ได้ไหมคะ ขณะนี้ ถ้าไม่มีผัสสะเจตสิก กระทบ กับรูปคือสีทางตาจักขุวิญญาณก็ไม่เกิด ถ้าไม่มีผัสสะเจตสิก กระทบกับเสียง ทางหูจิตได้ยินก็ไม่เกิด แต่ว่ายังไม่ได้เจริญสติรู้ลักษณะของได้ยินที่ต่างกับเสียง รู้ลักษณะของเห็นที่ต่างกับสี จะรู้ตรงผัสสะได้ยังไง การเจริญสติ ต้องเป็นลำดับขั้น จะไปรู้ผัสสะคือการกระทบไม่ได้เพราะเหตุว่าต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาลักษณะใดเป็นนาม ลักษณะใดเป็นรูป สิ่งที่ปรากฏทางหูลักษณะใดเป็นนามลักษณะใดเป็นรูปให้รู้ชัดจริงๆและส่วนปัญญาที่จะรู้ละเอียดถึงเป็นอายตนะภายในภายนอกหรือว่าเป็นผัสสะที่กระทบนั่นก็เป็นเรื่องทีหลัง เรื่องแรกก็คือว่าจะต้องรู้ลักษณะที่ต่างกันของนามและรูปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ชัดเจนเสียก่อน ถามว่าการที่มีสติ ระลึกรู้อยู่ที่รูปนามที่กำลังปรากฏนั้นจะต้องปฏิบัติไปนานหรือไม่ นานมากทีเดียวค่ะ จนกว่าปัญญาจะรู้ชัดและก็ละคลายกิเลสได้หมดสิ้น เป็นพระโสดาบันแล้ว ก็ยังระลึกรู้ลักษณะของนามและรูปที่ปรากฏต่อไปอีก ไม่มีอะไรนอกจากนามรูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจตามปกติธรรมดา แต่ว่าเพราะเหตุว่าอวิชชานั้นช่างมากมายเหลือเกิน ทั้งๆที่ผู้ที่เป็นพระอรหันต์ในอดีตกาลท่านมีมนสิการะแยบคายเกิดขึ้นละการเห็นผิดและกิเลสทั้งปวงได้ ในขณะที่ได้ฟังธรรม แต่ผู้ที่ก็มีการเห็นเนี่ยค่ะทุกวันทุกวันมีการได้ยินทุกวันทุกวัน เมื่อไหร่จะมนสิการแยบคายอย่างท่าน ที่ท่านละกิเลสได้หมดเป็นพระอรหันต์ทันทีที่ได้ฟังธรรม เพราะฉะนั้นผู้ที่จะปฏิบัตินานหรือไม่นาน ก็ต้องแล้วแต่ว่าผู้นั้นจะเป็นอุคติตันยูถ้าจะบรรลุเร็วก็ไม่นานแต่ว่าคำว่าไม่นานนี้หมายความว่าในอดีตกาลท่านต้องเคยสะสมอบรมมามากแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่เคยสะสมเหตุปัจจัยหรืออินทรีย์แต่ต้องสะสมจนกระทั่งอินทรีย์แก่กล้าที่จะรู้ได้ ขอกล่าวถึงสังยุตตนิกายมหาวารวรรค ปริญญาสูตร ซึ่งมีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่เหล่านี้สติปัฏฐานสี่เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ย่อมกำหนดรู้กายได้ เพราะกำหนดรู้กายได้ จึงเป็นอันชื่อว่ากระทำให้แจ้ง ซึ่งอมตะ อมตะที่นี่ก็คือพระนิพพาน แล้วก็กาย มีตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้ชัดในกายได้ คือผู้ที่มีความเพียรที่จะระลึกรู้ลักษณะของกาย สำหรับข้อความต่อไปก็โดยนัยยะเดียวกัน คือภิกษุย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ พิจารณาเห็นธรรมะในธรรมะอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นเวทนา เห็นจิต เห็นธรรมะ ย่อมกำหนดรู้ได้ จึงเป็นอันชื่อว่ากระทำให้แจ้ง ซึ่งอมตะ ใครอยากจะรู้แจ้งนิพพานบ้างคะ เจริญสติกันทำไม ถ้าไม่พิจารณาให้ลึกซึ้งก็อาจจะไม่เข้าใจแม้แต่ตัวท่านเอง หรือคนอื่นก็อาจจะพลอยไม่เข้าใจท่านไปด้วย อย่างบางคนก็อาจจะคิดว่าผู้ที่เจริญสติเนี่ยไม่ได้อยากไปนิพพาน แต่ว่าขอให้คิดดูว่าท่านที่ยังไม่ได้เจริญสติมาก่อน มีศรัทธา มีวิริยะ มีสติ มีสมาธิ มีปัญญา เริ่มรู้ลักษณะของนามและรูปบ้าง ทีละเล็กทีละน้อยในวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่ใช่ปล่อยให้เพลินไปด้วยความรู้สึกเป็นตัวตน เป็นไปกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่างก่อนๆ แต่ความจริงในขณะนั้น ท่านน้อมไปแล้วสู่นิพพาน ทีละเล็กทีละน้อย พิจารณารู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม ซึ่งมีปรากฏอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สติเริ่มเกิด เริ่มระลึก เริ่มรู้ จึงเป็นอันชื่อว่ากระทำให้แจ้ง ซึ่งอมตะ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรค ฉันทสูตร มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สติปัฏฐานสี่เหล่านี้ สติปัฏฐานสี่เป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย เมื่อเธอพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ ย่อมละความพอใจในกายนั้นได้ เพราะละความพอใจได้ จึงเป็นอันชื่อว่าทำให้แจ้งซึ่งอมตะ ส่วนข้อความต่อไปก็โดยนัยยะเดียวกัน คือพิจารณาเวทนาจิตธรรม เมื่อเธอพิจารณาเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมะ ย่อมละความพอใจในเวทนาในจิตในธรรมะ เพราะละความพอใจได้จึงเป็นอันชื่อว่าทำให้แจ้งซึ่งอมตะ ถึงแม้ว่าเวลานี้ จะยังไม่รู้สึกว่า หน่ายคลาย ความยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะในนามในรูปที่สติเริ่มระลึกรู้ลักษณะทีละเล็กทีละน้อย แต่วันหนึ่ง เมื่อรู้มากขึ้นก็ต้องละความยินดีความพอใจ ละการที่จะเป็นไปยึดถือว่าเป็นตัวตน ซึ่งเมื่อละก็เป็นการกระทำอมตะให้แจ้ง หมายความว่าย่อมสามารถรู้แจ้งนิพพานได้ ไม่ทราบมีท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ ปัญหาสุดท้าย เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังบ้าง เพราะเหตุว่าเป็นปัญหาที่ไม่ทราบว่าจะเรียนต่อทางโลกดีหรือไม่ หรือจะฝักใฝ่ศึกษาทางธรรมอย่างเดียว หรือว่าจะศึกษาคู่กันไปทางโลกและธรรมะ แต่ละบุคคล ไม่เหมือนกันเลย จิตวิจิตรมาก ความวิจิตรของจิตนั้นก็ทำให้ต่างกันไปตามการสะสมของจิต เพราะฉะนั้นผู้ที่จะรู้ดีผู้ที่จะตัดสิน ก็ไม่มีผู้อื่นนอกจากตนเอง